สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์วันนี้แฟนๆชาวไทยหลายๆคนก็คงมีความสุขไปตามๆกันนะครับเมื่อได้เห็นซาดิเย่เล่น 5 เซตอีกแล้วครับแล้วสาวไทยของเราก็คือชัชชุอร โมกศรีถือว่ามีส่วนสำคัญมากๆเลยนะครับที่พาทีมคว้าชัยชนะในวันนี้ด้วยกันทำแต้มไปกว่าหลัก 30 แต้มเลยครับซึ่งก็มีช็อตที่น่าประทับใจมาให้ได้รับชมกันอีกแล้วครับก็คือเป็นความทุ่มเทของชัชชุอร โมกศรีนะครับแน่นอนว่านักกีฬาทุกคนก็ต้องการชัยชนะแล้วก็มีความทุ่มเทกันสุดๆอยู่แล้วอย่างวันนี้ชัชชุอรเองเธอก็ทุ่มเทเราได้เห็น2ช็อตเลยนะครับกับการวิ่งไปเก็บบอลของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรจนเธอนั้นเสียหลักแล้วก็ชนป้ายไปเลยครับนี่ก็แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าบุ๋มบิ๋มทุ่มสุดตัวจริงๆครับก็ต้องขอชื่นชมเลยครับซึ่งวันนี้ครบเครื่องมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวเสา3เมตรการเสิร์ฟการรับการขุดนะครับมาหมดจริงๆก็ถือว่าเป็นนางเอกประจำนัดไปเลยนะครับสำหรับบุ๋มบิ๋มในนัดนี้นัดหน้าเรามารอเชียร์กันใหม่ครับ